สวยไหม
ไปแล้ว
สวย
ซื้อข้างหน้านี่แหละ
ก็สวย
โอเค ให้พรค่ะ
ก็สวย ขอให้ลูกเจริญเจริญในหน้าที่การงานร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง เนาะ
เสริมไหม
อ่ะ
ขอให้เป็นที่ปรึกษาลูกๆตลอดไปแล้วก็
ค่ะ
ให้พ่อ มีอายุยืนยาวอยู่เป็นพ่อล่มโพล่มไทรของลูกตลอดไป
ก็ขอให้ลูกเป็นที่พึ่งของพ่อตลอด <laughs> เพราะพ่ออายุมากแล้วไง ใช่ไหมล่ะ
ไม่ให้ไปไหนมาไหนแล้ว ให้อยู่กับลูก อยู่ลูกๆจนเป็นครอบครัวที่ขยายใหญ่มีลูกมีเต้าตลอดไป โอเค ตอนนี้น้านะ น้าจะผูกแขนให้
ค่ะ
นับนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บาท ไม่ใช่พ่อนะจะผูกให้ลูก ว่ะ ถือกล้องจะ ทั้งคู่จะให้ทั้งคู่
อ๋อค่ะ
เอาเองถ่ายพ่อถ่ายไม่เป็น
<laughs> ถ่ายไม่เป็น
พ่อไม่เคยเล่นกล้อง
ตั้งไหมตั้งไว้ก็ได้ไหม
พ่อไม่เคยเล่นกล้อง
ได้
ก็ เดี๋ยวขอ หาเหรียญ9 บาทเขาบอกว่า มันจะก้าวหน้าในชีวิต มันต้องมีเลข9หรือจะเอา990ดิ กับ1,900เอาไหม
9 บาทแล้วคงอิงเจ้า29อยู่เมื่อเช้า
นะ ไม่มี ตั้งไปไหนนอน9 บาท
เอ้ยพ่อมี
มีนะถ้าเงินน้อยนะพ่อมี เงินพัน
พ่อถนัดพกเหรียญ
9 บาท
เดินมากุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
มันอาชีพเก่า เคยนับเงินกินข้าว9 บาท
9 บาทนะ ถูกต้อง
อุ้งอิง29 บาทมาเลยของหนู
ได้วันนี้ก็จะผูกให้ตามที่ขอไว้ 1,000 บาท อ่ะพ่อเป็นคนให้ก็ได้
น้าอ้อยดีกว่า
ให้ด้วยกันค่ะ
น้าอ้อยให้
ให้น้าอ้อย
น้าอ้อยให้
ก็ ไม่มีอะไรจะให้ก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความสุขต่อไปภายภาคหน้าชีวิตคู่ก็ อย่าอันไหนที่มันไม่ดีก็อย่าเป็นเยี่ยงอย่างเพราะว่าชีวิต
พ่อทำเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดีทุกคนจะได้เป็น
เพราะว่า
case study
เพราะว่า
ถ้าพ่อไม่ทำ
มันนรก
เฮ้ยถ้าพ่อไม่ตกนรกแล้วใครจะตกล่ะ
มันตกนรก
พ่อ
มันตกนรก
เดี๋ยวนะลงไปแล้วไปเจอกันทำไงอะ
เพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยน้าอ้อยไม่รู้ไม่เห็นเพราะว่า กว่าจะนั้นก็บอกว่าไปหาแต่นิว
เฮ้ยถ้าแกรู้ฉันก็ตายตั้งแต่นานแล้วสิน้อย
ก็เลยชีวิตมันก็เลยห่างเหินซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่เป็นชีวิตที่ครอบครัวที่ใหญ่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปแล้วก็จะมีลูกมีเต้า
ค่ะ
พ่อก็ต้องเป็นคุณตา ในภายภาคหน้าต้องทำให้ลูกนับถือ ไม่ใช่ ทำไปเรื่อย
งั้นพ่อไปบวชวัดสร้อยทองกับ
ที่อย่างเพราะยังไงเนี่ยพ่อก็เป็นแบบอย่างที่ดีต่อไปจะไปอีกไหม
มหาสมปองแล้ว ไป
ฮะ
อ้าว
ทำงานไง
ไปไหม นะถูกไหม
ค่ะ
สิ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรที่บางทีอาจจะ
ค่ะ
โอ้ยอันนี้เลขอะไรเนี่ย
อะไร
อะไรถูกหวย เพราะบางอย่างอาจจะ มาไม่ทัน
เอาไปซื้อหวยอะไรเนี่ย
เพราะว่าไม่ทันว่ามีแฟนแล้วมีอะไรแล้วมีครอบครัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่สายเกินไปนะ
เนี่ยหนูว่าเหรียญเนี้ยออกออกแน่
เรียนนี้เอาจริงๆแต่มันก็ไม่สายเกินไปหรอกคนเราเนี่ยมาเจอแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วก็เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
พ่อก็ต่อไปก็จะเป็นเยี่ยงอย่าง กับลูกๆก็คิดว่า มันก็ อะไรนะมันก็ดีงามแล้ว สำหรับชีวิตคนเรานะอันไหนที่เราเป็นก็อย่าไปทำ เพราะนั่นคือมันนรกมันคือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ฉุดเนี่ย
มันผิด
ก็คงแย่ ก็ทั้งสุขภาพทั้งอะไรต่ออะไรไม่มีสิ่งที่ดีเลยนะตามที่เล่าให้นิวฟังก็ น้าก็คิดว่ามันคงไม่สายเกินไปหรอกที่ผ่านมาก็นึกว่าไปหาเจนิวก็นึกว่าสิ่งตรงนี้ก็คง พ่อก็ดูแลลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าสุดท้ายแล้วเพิ่งจะรู้อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็คิดว่านะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยพ่อเก่งจะตาย
ไม่ นะเพิ่งจะรู้ว่าไม่ได้ดูแลเลยแต่ว่าต่อไปนี้เนี่ยก็คือจะเป็นที่ปรึกษาถึงแม้พ่อไม่มีเงินมีทองให้ แต่ว่าจะเป็นที่ปรึกษา ลูกต้องเป็นที่ปรึกษาของพ่อนะ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะยื่นสักทีเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ที่มาวันนี้ก็นาก็ดีใจแทนพ่อนะ
ค่ะ
เพราะว่า พ่อก็คงจะดีใจแหละสุดๆแหละ
รอไหมพ่อเอา
ฮะ
ไม่
ดีๆรอไหม
น้าอ้อยพูดเมื่อกี้เสร็จ
โอ้ไม่รอหรอกเพราะไม่เคยมา
มา ปกติแบบเทศกาลก็มา
น้าอ้อยพูด เสร็จแล้วก็บอกดูคลิปนะคนนั้นคนนี้เกิดขึ้นเขาก็ซื้อเหมือน เสร็จแล้วบอกไหนไหนไหน เสร็จแล้วบอกเขาก็คงที่เรียกไม่ได้ยินตรงไหนกำลังร้องไห้
บ้าฉันก็นึกว่าเธอก็บอกเจ้าหน้าที่กรุงศรีมันจะเอาเอกสารมาให้ แต่กระจายฉันไปรับเอกสารนั่นก็จะนึกว่าแกให้ฉันไปรับเอกสาร
อ๋อถ้ายืนตรงนี้มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเหรอ
เออเฮ้ยไม่เห็นเลย
เพราะไม่คิดไม่คาดคิดด้วยแหละ
อ๋อไม่คิดจะไปคิดเลยเหรอ
ไม่คาดคิดเนาะ
ไม่เคยคิด
เตรียมกับน้าอ้อยไว้
อ๋อ
<laughs> ทำเซอร์ไพรส์
เจ้าหน้าที่เอกสารเจ้าเอกสารกรุงศรีมันจะเอาเอกสารเอกสารอะไรวะสัญญาก็ส่งมาแล้วนี่
จบแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
อะไรนะ ปิดกล้องค่ะ
เนาะ น่ะจบแล้วพิธีการมีตรงไหนเอาลูกอันลูกของแม่มี 1,000 บาทเอาละ เอาผูกแขนให้หน่อย
ดูหน้า